เจอกันอีกแล้วครับกับแถวสองส่องเกมประจำวันพฤหัสที่ ยี่สิบหก มิถุนายน วันนี้ครับเรา ก็ต้องบอกว่าฟุตบอลค่อนข้างจะมีน้อยจริงๆครับวันนี้แต่ก็ยังมีคู่ที่ มีความสนุกครับยังได้ลุ้นอยู่ในสโมสรชิงแชมป์โลกครับ ก็วันนี้ครับระหว่างแมนซิตี้กับยูเวนตุสครับมันเข้ารอบด้วยกันทั้งคู่ครับแต่ชิงกันครับคู่นี้ว่าใครจะเข้ารอบเป็นที่หนึ่งของสายครับ แล้วก็บอลที่เหลือวันนี้ครับก็จะเป็นฟุตบอลกระชับมิตรในนามทีมชาติของผู้หญิงครับก็ลองเปลี่ยนบรรยากาศดูบ้างมา ลองวิเคราะห์ลองมาลุ้น รับชมรับฟังครับในฟุตบอลหญิงกันดูบ้างครับ ก่อนอื่นเลยเราก็ไปสรุปผลงานของเมื่อวานกันครับ คู่แรกของเมื่อวานครับอังกฤษเจอกับเนเธอร์แลนด์คู่นี้ให้ต่ออังกฤษที่ราคาปอปาสุดท้ายอังกฤษชนะไปสองประตูต่อหนึ่งคู่นี้กินเต็มครับ คู่ที่สองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เจอกับฮุนซานฮุนไดคู่นี้ให้ต่อโบรุสเซียดอร์ทมุนด์สุดท้ายโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์คู่นี้โอ้โหไม่พอครับต่อลูกครึ่งควบสองครับ เสียไปครับคู่ที่สามมาโบโลดี้ซันดาวเจอกับฟูมิเนเซ่คู่นี้ให้ต่อฟูมิเนเซ่ที่ราคาครึ่งลูกสุดท้ายเสมอกันไปศูนย์ศูนย์อยู่บอลต่อเสียไปครับคู่ที่สี่ครับเยอรมันเจอกับฝรั่งเศสคู่นี้ให้ต่อเยอรมันที่ราคาเสมอครับสุดท้ายเยอรมันชนะไป สามศูนย์ คู่นี้กินเต็มครับส่วนอีกสองคู่ที่เหลือครับอินเตอร์มิลานเจอกับลิเวอร์พูล แล้วก็อุราวะเรดเจอกับมอนเทเล่ครับคู่นี้ณถึงตอนนี้ครับยังไม่ได้ลงเตะกันครับต้องรอลุ้นกันอีกวันพรุ่งนี้ครับสำหรับสี่คู่ที่ผ่านมาครับโอ้โหต้องบอกว่ากินเต็มสองเสียสองครับต้องบอกว่าเจ้าไปครับสำหรับวันนี้เราไปลุยกันใหม่ครับ เราไปเริ่มที่คู่แรกของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างทีมชาตินอร์เวย์พบกับทีมชาติสวีเดนคู่นี้เป็นบอลหญิงครับกระชับมิตรห้าทุ่มตรงตามเวลาบ้านเราครับ นอร์เวย์ครับนัดล่าสุดของพวกเขาชนะสวิตเซอร์แลนด์ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนสวีเดนนัดล่าสุดถล่มเดนมาร์กไปหกประตูต่อหนึ่งคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเสมอกันไป สามสาม ครับเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม เมื่อประมาณสองปีที่ผ่านมาครับคู่นี้ราคาเปิดมาเป็น สวีเดนครับต่อที่ราคาครึ่งลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่สองลูกครึ่งครับ ก็ต้องบอกว่าทั้งสองทีมครับในอันดับโลกไม่ค่อยต่างกันสักเท่าไหร่ครับห่างกันแค่สิบอันดับเท่านั้นเองครับนอร์เวย์อันดับสิบหกของโลกสวีเดนอันดับหกของโลกฟอร์มโดยรวมช่วงหลังต้องบอกว่าเป็นฝั่งทีมสวีเดนครับที่ทำได้ดีกว่า ต้องบอกว่ารวมทุกรายการครับจนถึงนัดนี้ครับสิบนัดติดต่อกันแล้วครับสวีเดนที่พวกเขาไม่แพ้ให้กับคู่แข่งเลยครับส่วนนอร์เวย์ครับก็ต้องบอกว่าฟอร์มมีขึ้นขึ้นลงลงครับมีแพ้มีชนะเสมอปะปนกันไปถ้าเอากันตามตรงคู่นี้ก็ต้องบอกว่าเป็นสวีเดนครับที่ค่อนข้างจะเป็นต่อพอสมควรทั้งอันดับโลกและก็ฟอร์มการเล่นครับแต่บอลกระชับมิตรมันก็เหมือนการ ลองแผนลองทีมไปครับไอ เรื่องทีมไหนเป็นต่อเป็นรองมันไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ครับไอความสำคัญของบอลกระชับมิตรน่าจะเป็นการลองแผนลองตัวผู้เล่นซะมากกว่าครับไม่ได้มีผลอะไรมากมายครับ นอร์เวย์ครับก็ต้องบอกว่าพวกเขาครับลุ่มๆดอนๆผลงานครับก็ ก็อยากจะทำให้มันดีเหมือนกันครับก็อยากจะลองทีมให้มันดีขึ้นครับวันนี้ก็ต้อง โอ้โหเลือกที่จะเจอกับทีมแข็งอย่างสวีเดนสวีเดนเลยครับก็ ก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วครับเพราะ ทั้งสองทีมครับเตรียมตัวครับในฟุตบอล ยูโรของผู้หญิงครับในเดือนหน้าที่ทั้งสองทีมจะลงเตะครับก็ ต้องบอกว่า มันก็ต้อง นัดนี้ครับนัดสำคัญอุ่นเครื่องก่อนนะครับ นอร์เวย์ครับผมมองว่าพวกเขาผลงานช่วงหลังลุ่มๆดอนๆต่างจากสวีเดนเยอะครับสวีเดนค่อนข้างจะชัวร์และค่อนข้างจะนิ่งกว่าช่วงหลังอ่ะ แล้วสตาร์ดังๆในเรื่องของฟุตบอลหญิงสวีเดนของพวกเขาก็ต้องบอกว่าโอ้โหแต่ละตัวก็ทีเด็ดทั้งนั้นนะครับคู่นี้กับราคาครึ่งลูกมันเป็นราคาอะไรที่ว่าใจจริงๆนะครับ ก็ถ้าให้เลือกจริงๆก็มันก็ต้องไปถือหางสวีเดนครับที่ค่อนข้างจะเป็นต่อพอสมควรครับแต่ราคามันเปิดมาค่อนข้างจะแม่งๆอยู่นิดนึงครับมันเหมือนจะต่อถูกไปอยู่นิดนึงครับแต่ก็เข้าใจได้ครับมันเป็นฟุตบอลกระชับมิตรครับอาจจะมีพลิกล็อกกันได้ครับอาจจะมีพลิกกันได้กับผลการแข่งขันครับแต่ตัวผมขอวิเคราะห์คู่นี้ตามฟอร์มช่วงหลังละกันครับมองว่าสวีเดนนะ มีลูกทีเด็ดทีขาดครับมีจังหวะจบสกอร์ที่ดีกว่า นอร์เวย์ครับ นอร์เวย์ช่วงหลังอาจจะดูดีอาจจะพัฒนาขึ้นมาบ้างครับแต่สวีเดนเขายืนอยู่จุดนี้มานานแล้วครับโอ้โหต้องบอกว่าเป็นเบอร์ต้นๆของโลกมานานแล้วครับไอ้เรื่องความนิ่งความชัวร์ผมผมมองไปที่สวีเดนตรงนี้มีมากกว่าครับถึงแม้คู่นี้จะเจอกันนัดล่าสุดเสมอกันไป สามสาม แต่มันเป็นเมื่อสองปีก่อนครับฟอร์มตอนนั้นก็ ต้องบอกว่าอาจจะทันกันครับอาจจะสูสีกันครับแต่ตอนนี้บอกเลยครับสวีเดนค่อนข้างจะเหนือกว่าครับยังไงก็ต้องเลือกทีมที่มันเหนือกว่าอยู่แล้วครับคู่นี้ขอวิเคราะห์ตามฟอร์มครับยืนพื้นครับต่อสวีเดนที่ราคาครึ่งลูกครับคู่ที่สองของวันนี้ยังอยู่ในฟุตบอลกระชับมิตรของผู้หญิงครับเป็นการเจอกันระหว่างสวิตเซอร์แลนด์พบกับเช็กคู่นี้เตะกันเวลาห้าทุ่มตรงตามเวลาบ้านเราสวิตเซอร์แลนด์นัดล่าสุดแพ้ให้กับนอร์เวย์ไป ศูนย์หนึ่ง ส่วนเช็กนัดล่าสุดบุกไปเฉือนชนะอาร์เบเนีย สองหนึ่ง คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง ราคาวันนี้เปิดมาเป็นสวิตเซอร์แลนด์ต่อปอปาราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่สองลูกครึ่งควบสาม คู่นี้ต้องบอกกันเลยครับราคาค่อนข้างจะผันผวนพอสมควรครับแว็บแรกราคามาสวิตเซอร์แลนด์ต่อปอครับเดี๋ยวสักพักไหลไปครึ่งเดี๋ยวก็ไหลลดลงปอครับตอนนี้ครับก่อนแข่งอาจจะเป็นสวิตเซอร์แลนด์ครับที่ต่อครึ่งลูกหรือครึ่งควบลูกครับต้องบอกว่า ต้องดูกันอีกทีครับราคาก่อนเตะครับว่าจะเหวี่ยงไปเท่าไหร่แต่ผมขอยึดราคาแรกมาแล้วกันครับที่สวิตเซอร์แลนด์ต่อปอปาครับสวิตเซอร์แลนด์ครับพวกเขาต้องบอกว่า อันดับโลกของพวกเขาก็ค่อนข้างจะดีครับอันดับยี่สิบสามของโลกส่วนเช็คอันดับสามสิบเอ็ดของโลกค่ะเอากันตามตรงก็ใกล้เคียงกันนะพอๆกันครับฝีเท้าครับระดับโลกก็ไม่ห่างกันเท่าไหร่ครับในอันดับโลกครับสวิตเซอร์แลนด์ครับก็ต้องบอกว่า ช่วงหลังฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับมีแต่แพ้กับเสมอครับห้านัดหลังสุดของพวกเขาแพ้ไปซะสี่เสมอหนึ่งครับก็ต้องบอกว่า อยู่ในช่วงฟอร์มที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเป็นทีมต่อก็แพ้ได้ครับเป็นทีมรองก็แพ้เหมือนกันครับก็ต้องบอกว่าย่ำแย่เหลือเกินครับสวิตเซอร์แลนด์ช่วงนี้ครับส่วนเช็คฟอร์มช่วงหลังถือว่าโอเคเลยครับห้านัดหลังสุดของพวกเขาชนะสามเสมอหนึ่งและแพ้ไปแค่หนึ่งนัดเท่านั้นเองครับสำหรับคู่นี้ ไอสวิตเซอร์แลนด์ครับก็ต้องเตรียมความพร้อมครับในการไปเล่นฟุตบอลยูโรของผู้หญิงครับในเดือนหน้าครับ ก็ต้องบอกว่า พวกเขาก็ใช้นัดนี้ครับเป็นการลองแผนลองทีมไปครับส่วนเช็คครับไม่ได้ไปครับก็ต้องบอกว่าอุ่นเครื่องตามโปรแกรมฟีฟ่าไปเท่านั้นเองครับคู่นี้ตามฟอร์มแล้วเช็คค่อนข้างจะดูดีกว่าครับสวิตเซอร์แลนด์ครับต้องบอกว่าช่วงหลังยัง ยังหาจุดเด่นของไม่ของตัวเองยังไม่เจอครับไม่ว่าจะเป็นเกมรุกหรือเกมรับครับเกมรุกครับบางนัดครับยิงประตูได้ บางนัดก็ยิงประตูไม่ได้เลยครับเหมือนเกมรุกของพวกเขาสวิตเซอร์แลนด์จะตื้อๆไปครับช่วงหลังครับและเกมรับก็ค่อนข้างจะเสียประตูเยอะพอสมควรครับส่วนเช็ค ก็ต้องบอกว่า เริ่มพัฒนาขึ้นครับกับทีมที่ควรเก็บได้พวกเขาก็เก็บได้ครับกับทีมที่พวกเขาควรจะมีแต้มพวกเขาก็มีแต้มได้ครับก็ต้องบอกว่าเป็นอีกคู่หนึ่งครับคู่นี้ที่ผมขอวิเคราะห์ตามฟอร์มแล้วกันครับถึงแม้ราคามันจะผันผวนครับมันเป็นฟุตบอลหญิงเข้าใจได้ครับราคา มาก่อนหนึ่งวันเป็นอีกหนึ่งราคาครับราคาก่อนเตะอีกครึ่งวันก็ไหลขึ้นไหลลงครับก่อนเตะไม่รู้ว่าจะไหลไปในทิศทางไหนครับแต่ผมขอ ยึดตามฟอร์มแล้วกันครับเพราะฟุตบอลผู้หญิงบอลอุ่นเครื่องบอลกระชับมิตรแบบนี้มันอาจจะเกิดการพลิกล็อกอาจจะเกิดการผันผวนได้ครับกับราคาครับคู่นี้เป็นอีกคู่หนึ่งที่ขอวิเคราะห์ตามฟอร์มครับสวิตเซอร์แลนด์ช่วงหลังไม่ค่อยดีส่วนเช็คช่วงหลังฟอร์มค่อนข้างดีก็ ขอเลือกจิ้มทีมที่ฟอร์มมันกำลังดีแล้วกันครับอย่างเช็คแล้วกันครับมองว่าวันนี้พวกเขากระชับมิตรเจอกับสวิตเซอร์แลนด์ที่เกมรุกก็ไม่ได้ดูดีอะไรมากมายครับในช่วงหลังก็มองแล้วว่าเช็ควันนี้ไม่แพ้ครับกระชับมิตรวันนี้แล้วพวกเขาก็ไม่ได้ไปเล่นในฟุตบอลยูโรในเดือนหน้าด้วยก็วันนี้ก็สามารถ ลองทีมจัดหนักจัดเต็มได้ครับคู่นี้ยืนพื้นครับรองเช็คที่ราคาปอปาครับ คู่ที่สามของวันนี้ครับยังอยู่ในฟุตบอลหญิงครับแต่คู่นี้เป็นการ เตะกันเวลาตีหนึ่งนู่นเลยครับเป็นการเจอกันระหว่างเนเธอร์แลนด์พบกับฟินแลนด์ครับเนเธอร์แลนด์ครับนัดล่าสุดทำได้แค่เสมอกับสกอตแลนด์ไป หนึ่งหนึ่ง ครับส่วน ฟินแลนด์ครับนัดล่าสุดเสมอกับเซอร์เบียไป หนึ่งหนึ่ง เสมอมาด้วยกันทั้งคู่ครับคู่นี้ และคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเมื่อปีที่ผ่านมาก็เสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง เหมือนกันครับ ราคาวันนี้เปิดมาเป็นเนเธอร์แลนด์ต่อลูกควบลูกครึ่งราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่สามลูกครับ เนเธอร์แลนด์ครับฟอร์มช่วงหลัง ก็ต้องบอกว่าก็ดูดีครับห้านัดหลังสุดชนะสามเสมอหนึ่ง แพ้หนึ่งครับแต่ต้องบอกว่านัดล่าสุดของพวกเขาเนี่ยคือเป็นต่อสกอตแลนด์เยอะมากครับแต่ทำได้แค่เสมอเท่านั้นเองวันนี้ครับพวกเขาก็อุ่นเครื่องกระชับมิตรครับเพื่อเตรียมตัวครับในยูโรของผู้หญิงใน เดือนหน้าครับ ในส่วนของฟินแลนด์เองก็เหมือนกันครับก็เตรียมตัวในยูโรเดือนหน้าเหมือนกันครับก็ใช้นัดนี้ครับเป็นนัดกระชับมิตรลองทีมครับแต่ฟอร์มโดยรวมของพวกเขาช่วงหลังถือว่าดีครับชนะสามเสมอสองครับห้านัดหลังสุดไม่แพ้ใครครับเดือนหน้าก็มีโปรแกรมในยูโรเหมือนกันครับทั้งสองทีมวันนี้ก็ คงจะได้ลองทีมลองผู้เล่นกันบ้างครับถ้าพูดกันในอันดับโลกก็เนเธอร์แลนด์ครับค่อนข้างจะดูดีกว่าครับอันดับสิบเอ็ดของโลกส่วนฟินแลนด์อันดับยี่สิบหกของของโลกครับแต่ฟุตบอลกระชับมิตรเราไม่ต้องไปอ่านไม่ต้องไปดูกับเรื่องราคาครับเราดูฟอร์มที่ผ่านมาดีกว่าครับเนเธอร์แลนด์ครับคือช่วงหลังเนี่ยเหมือนปืนฝืดยังไงไม่รู้ครับเจอกับทีมที่ควรจะยิงประตูได้พวกเขาก็ยิงประตูไม่ได้ครับเจอกับทีมที่สูสีก็ดันแพ้เละเทะครับก็ต้องบอกว่าไม่ค่อย มีทรง มีความสม่ำเสมอเท่าไหร่ครับสำหรับนักเตะเนเธอร์แลนด์ครับ ฝั่งฟินแลนด์นะครับก็ต้องบอกว่า ในช่วงที่ผ่านมาก็ทำผลงานได้ดีครับเป็นรองแต่ก็ยันเสมอได้ครับเป็นต่อพวกเขาก็ถล่มคู่แข่งเละครับอาจจะมีบางหน้าที่ไม่ได้ยิงอะไรขนาดนั้นครับอาจจะยิงแค่เม็ดสองเม็ดครับแต่โดยรวมถือว่าค่อนข้างดีครับเป็นอีกคู่หนึ่งครับที่ฟอร์มเด่นๆเห็นได้ชัดเจนว่าฟินแลนด์เนี่ยค่อนข้างจะทำได้ดีกว่าเนเธอร์แลนด์ด้วยครับแล้วมันเป็นบอลกระชับมิตรด้วยครับสำหรับคู่นี้แล้วเนเธอร์แลนด์ต่อตั้งลูกควบลูกครึ่งครับต้องยิงถึงสองเม็ดจะได้กินเต็มครับก็ต้องบอกว่า เป็นงานอะไรที่ค่อนข้างจะยากพอสมควรครับถึงแม้พวกเขาจะดูเหนือกว่าในอันดับโลกเรื่องตัวผู้เล่นที่ดูดีกว่าครับ ที่ดังกว่าครับแต่ บางทีครับฟุตบอลผู้หญิงมัน มันมาตรฐานมันไม่เหมือนผู้ชายถ้าคู่นี้ครับเป็นบอลผู้ชายก็ต้องยอมรับว่าเนเธอร์แลนด์มันเหนือกว่าเห็นครับแต่บอลผู้หญิงเนี่ยครับคือบทมันจะดีก็ดีเลยครับถ้าบทจะไม่เอาอะไรเลยก็ไม่เอาอะไรเลยครับคู่นี้ก็จะเป็นอีกคู่หนึ่งที่ผมขอวิเคราะห์ตามฟอร์มช่วงหลังละกันครับผมยังเชื่อว่าฟินแลนด์วันนี้ครับยังมีทีเด็ดที่จะสร้างความลำบากให้กับเนเธอร์แลนด์ได้ครับคู่นี้ครับผมมองว่ากับราคาลูกควบลูกครึ่งไม่น่าจะยิงกันขาดครับถ้าเป็นฝั่งเนเธอร์แลนด์ชนะผมให้เต็มที่นะให้เนเธอร์แลนด์ชนะแค่เม็ดเดียวครับผมมองว่าพวกเขาไม่น่าจะถล่มฟินแลนด์ถึง สองศูนย์ สามศูนย์ อะไรขนาดนั้นครับฟินแลนด์เองก็แน่นอนครับพวกเขาเล่นเป็นทีมที่เป็นรองครับเล่นเกมรับพวกเขามักจะทำได้ดีด้วยครับ ถึงวันนี้ครับจะเป็น ฟินแลนด์ชนะผมก็มองว่าฟินแลนด์ชนะไม่ขาดเหมือนกันนะเพราะว่าฟินแลนด์เองก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นที่จะ บุกมาชนะเนเธอร์แลนด์ได้ สองศูนย์ สามศูนย์ นะครับคู่นี้ผมมองครับไม่รู้ว่าใครจะแพ้จะชนะแต่ผมมั่นใจว่าไม่น่าจะยิงกันขาดแล้วต่อเยอะแบบนี้แล้วฟอร์มมัน ทีมเป็นรองมันดูดีกว่ามันคิดไม่ยากเลยครับยังไงก็ต้องอยู่บอลรองครับคู่นี้มั่นใจไปที่ฟินแลนด์ครับมองแล้วว่า ไม่น่าจะยิงขาดถึงแพ้ก็แพ้ไม่ขาดครับคู่นี้รองฟินแลนด์ที่ราคาลูกควบลูกครึ่งไปเลยครับคู่ที่สี่ครับของวันนี้ก็ยังอยู่ในฟุตบอลหญิงในกระชับมิตรครับของโซนยุโรปครับเป็นการเจอกันระหว่างเบลเยียมพบกับทีมชาติกรีซตีหนึ่งสิบห้าครับตามเวลาบ้านเราครับ เบลเยียมนัดล่าสุดไปแพ้ให้กับฝรั่งเศสห้าประตูต่อศูนย์ส่วนกรีซนัดล่าสุดของพวกเขา แพ้ให้กับตุรกีไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นเบลเยียมครับที่ถล่มกรีซไปห้าประตูต่อศูนย์ราคาวันนี้เปิดมาเป็นเบลเยียมต่อสองลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่สามลูกครึ่งครับ เบลเยียมครับก็ต้องบอกว่าวันนี้ต่อเยอะพอสมควรครับก็ไม่แปลกใจอะไรครับเพราะพวกเขาอันดับยี่สิบของโลกส่วนกรีซอันดับหกสิบเอ็ดของโลกครับก็ต้องบอกว่าอันดับโลกห่างกันเกือบสี่สิบอันดับครับเบลเยียมฟอร์มช่วงหลังมีแพ้ชนะสลับกันไปครับโดยเฉพาะนัดล่าสุดที่กระชับมิตรเจอกับฝรั่งเศสโอ้โหโดนไปถึงห้าเมตรครับอ่วมอรไทยเลยครับเบลเยียมช่วงหลังครับพวกเขาครับก็ยังมีโปรแกรมในฟุตบอลยูโรของผู้หญิงรออยู่เดือนหน้าเหมือนกันครับก็วันนี้ก็จะได้ลองทีม ลองนักเตะครับส่วนกรีซเดือนหน้าไม่มีโปรแกรมลงในฟุตบอลยูโรครับเพราะพวกเขาไม่ผ่านเข้ารอบครับแล้วฟอร์มช่วงหลังก็แพ้มารัวๆเลยครับแพ้ติดต่อกันมาหกนัดติดเลยครับสำหรับกรีซก็ต้องบอกว่า ไม่ดีครับไม่ดีด้วยกันทั้งคู่เลยครับช่วงหลังแพ้บ่อยด้วยกันทั้งคู่ครับแต่วันนี้เบลเยียมพวกเขาโอ้โหฟอร์มแบบนี้แล้วดันมาต่อตั้งสองลูกคือต้องยิงสามลูกขึ้นไปครับถึงจะกินเต็มครับแล้ววันนี้มันเป็นบอลกระชับมิตรอย่างที่ทุกคนรู้ครับเหมือน กุนซือและโค้ช ของพวกเขาครับเบลเยียมอยากอยากจะลองแผนอยากจะลองนักเตะมากกว่าครับอาจจะไม่จัดหนักจัดเต็มอะไรขนาดนั้นครับเพื่อกระชับมิตรนัดนี้แล้วใส่เต็ม แล้วเกิดบาดเจ็บขึ้นมาครับฟุตบอลยูโรเดือนหน้าโอ้โหหายไม่ทันก็ซวยไปเลยครับก็ต้องบอกว่าก็เหมือนลองทีมลองเชิงไปครับลองแท็กติกมากกว่ายิงได้ไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่งครับส่วนกรีซวันนี้พวกเขาก็เป็นรองอยู่แล้วครับก็ ไอ้พูดถึงจะไปต่อบอลจะไปเล่นเกมลูกสู้กับเบลเยียมมันก็ไม่ใช่เรื่องดีอะไรครับถึงแม้จะเป็นบอลกระชับมิตรแต่ก็อยากเก็บผลการแข่งขันที่ดีเหมือนกันครับก็อยากลองทีมอยากอยากลองตัวผู้เล่นเหมือนกันครับลองระบบของพวกเขาเหมือนกันครับคู่นี้ครับผมมองว่าน่าจะเล่นตามทรงน่าจะเล่นตามบอลตามรูปเกมครับไม่น่าจะ อะไรกันขนาดนั้นไม่น่าจะโหมบุกหรือโหมใส่กันอะไรขนาดนั้นจังหวะห้าสิบ ห้าสิบอาจจะมีเบรกมีผ่อนกันอยู่บ้างครับก็ รู้ตัวเองดีอยู่แล้วครับว่าเบลเยียมครับเดือนหน้ามีฟุตบอลยูโรของผู้หญิงรออยู่ครับในส่วนของกรีซเองก็ ก็อยากทำให้มันเต็มที่ก็มองแล้วสองลูกแพงไปครับกับบอลกระชับมิตรอย่างนี้ผมมองว่าไม่น่าจะยิงกันขาดเต็มที่ก็ให้เบลเยียมชนะสองลูกก็เจ้าเจ้าไปก็ไม่เสียหายครับแต่ผมมองฝั่งที่จะได้กินเดิมพันราคานี้ผมมองไปที่กรีซครับว่าพวกเขาไม่น่าจะแพ้เยอะถึงขั้นนั้นครับเต็มที่ครับถ้าแพ้หนึ่งลูกก็กินเต็มแพ้สองลูกก็เจ้าผมมองว่าพวกเขาไม่น่าจะแพ้สามถึงสี่ลูกครับคู่นี้ขออยู่บอลรองอีกคู่หนึ่งครับรองกรีซที่ราคาสองลูกครับ เรามาถึงคู่ที่ห้าคู่บิ๊กแมตช์ประจำวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับยูเวนตุสคู่นี้เป็นฟุตบอลสโมสรชิงแชมป์โลกของกลุ่ม G ครับคู่นี้ลงเตะกันเวลาตีสองตรงตามเวลาบ้านเราแมนซิตี้ทีมจากอังกฤษครับนัดล่าสุดถล่มอัลไอน์ไปหกประตูต่อศูนย์ทำให้ตอนนี้พวกเขาเป็นที่สองของกลุ่มครับสองนัดที่ผ่านมามีหกคะแนนส่วนยูเวนตุสนัดล่าสุดพวกเขาถล่มวีแดดคาซาบลันก้ามาสี่ประตูต่อหนึ่งทำให้ตอนนี้อันดับหนึ่งของกลุ่มครับสองนัดที่ผ่านมามีหกคะแนนเท่ากันครับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นยูเวนตุสครับที่ชนะแมนซิตี้ไปสองประตูต่อศูนย์ในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสเมื่อปลายปีที่ผ่านมานี่เองครับราคาวันนี้เปิดมาเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อที่ราคาครึ่งลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่สองลูกครึ่งคู่นี้ต้องบอกว่าเข้ารอบไปด้วยกันทั้งคู่อยู่แล้วครับแล้วตอนนี้คะแนนก็เท่ากันประตูได้เสียก็เท่ากันบวกแปดแต่ยูเวนตุสครับยิงได้เยอะกว่าครับยิงได้เก้าลูกครับสองนัดที่ผ่านมาส่วนแมนซิตี้ยิงได้แปดลูกครับถ้าคู่นี้เสมอกันยูเวนตุสจะเข้ารอบเป็นที่หนึ่งของกลุ่มทันทีครับก็ต้องบอกว่าแย่งกันเข้ารอบเป็นที่หนึ่งครับเข้ารอบเป็นที่หนึ่งมันย่อมดีกว่าเข้าเป็นที่สองอยู่แล้วครับพอเข้ารอบไปเป็นที่หนึ่งจะได้เจอที่สองอีกของกลุ่มหนึ่งครับก็ต้องบอกว่ามันดีกว่าเจอที่หนึ่งอยู่แล้วครับอย่างที่ผมบอกครับถ้าฟอร์มเอากันตามตรงมารายการนี้ก็ต้องบอกว่าดีด้วยกันทั้งคู่ครับไม่ว่าจะเป็นแมนซิตี้ที่มีการเสริมตัวผู้เล่นใหม่ๆมาถึง สามสี่ รายครับแล้วมาเล่นปุ๊บก็ยิงประตูได้ปั๊บเข้ากับทีมได้ทันทีครับก็ไม่ต้องพูดถึงครับเป๊ปกวาร์ดิโอล่ากุนซือของพวกเขาเนี่ยมัน มันสมองเพชรอยู่แล้วครับพวกเขาก็โอ้โหมาตรฐานอยู่แล้วครับ เป็นมาตรฐานที่สูงจริงๆครับแมนซิตี้ครับยอมรับเลยครับแล้วพวกเขาก็มีลุ้นด้วยครับรายการนี้เป็นทีมเต็งทีมหนึ่งด้วยครับส่วนยูเวนตุสเองตัวแทนจากอิตาลีครับตัวแทนจากยุโรปมาก็พวกเขาก็ มาแบบนิ่งๆครับมาแบบเนิบๆครับแต่สองนัดที่ผ่านมาโอ้โหต้องบอกว่าสดใสจริงๆครับฟอร์มการเล่นครับโอ้กินเต็มทุกนัดครับสกอร์สูงทุกทุกนัดครับยูเวนตุสครับก็ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาจริงๆครับปีนี้เองพวกเขาก็หมายมั่นปั้นมืออยากจะกลับมาเฉิดฉายในเกาโชซีอาในฤดูกาลหน้าครับหรือบอลลีกในอิตาลีฤดูกาลหน้าเหมือนกันครับอาจจะมีข่าวเสริมทัพไม่มากไม่มายครับแต่ก็เป็นผู้เล่นชุดเดิมๆครับที่เริ่มจะเข้าหูเข้าตาครับเริ่มเข้าใจกันบ้างแล้วครับคู่นี้เอามองกันตามตรงครับเตะกันที่สนามกลางเตะกันที่อเมริกา มันก็ยังดูแมนซิตี้ดูเหลื่อมๆอยู่ครับในเรื่องจังหวะครองเกมครองบอลจังหวะ จบสกอร์ครับคือเอาง่ายๆคือแมนซิตี้ต้องชนะสถานเดียวถึงจะได้เป็นแชมป์กลุ่มครับแต่ยูเวนตุสมีตัวเลือกมากกว่าเสมอได้ครับ เสมอได้ก็เข้ารอบที่หนึ่งทันทีครับก็ต้องบอกว่าแน่นอนครับจะเป็นฝั่งแมนซิตี้ที่ครองบอลตามสไตล์ของพวกเขาครับเป็นทีมที่เล่นเกมรุกตามสไตล์ของพวกเขาอยู่แล้วครองบอลเสร็จยูเวนตุสแน่นอนครับยูเวนตุสทีมจากอิตาลีเรารู้ <laughs> แต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วครับพวกเขาก็ตั้งรับเหนียวเหนียวแน่นแน่นเอาเหนียวเหนียวแน่นแน่นไว้ก่อนแล้วค่อยเล่นจังหวะสวนกลับครับตามสไตล์บอลอิตาลีอยู่แล้วครับคู่นี้ผมมองว่า จังหวะจบใครครับมันดูดีกว่าจังหวะจบใคร คือขึ้นไปแล้วครับขึ้นไปเล่นแดนบนแล้วครับถึงหน้าปากประตูคู่แข่งแล้วแล้วจบสกอร์ได้ผมมองว่าคู่เนี้ยถ้าใครทำได้ดีตรงเนี้ยจะทีมนั้นนั่นแหละจะเป็นฝั่งชนะและเก็บสามคะแนนไปได้ครับจุดนี้ผมมองไปที่เกมรุกของแมนซิตี้ครับยังดูดียังดูขู่กองหลังยูเวนตุสได้ครับคือกองหลังยูเวนตุสสองนัดที่ผ่านมาก็เอากันตามตรงก็ยังไม่เจอของจริงครับยังไม่เจอเกมที่มันรวดเร็วเกมที่มันไวๆเกมรุกไวๆเหมือนของแมนซิตี้นะครับคือเกมรุกของพวกเขาไม่ต้องพูดถึงครับแดนบนครับยูเวนตุสวันนี้ครับเกมรับของพวกเขาเจอหนักแน่นอนครับแล้วผมมองว่าถ้าเจอบทเจอเบียดไปเรื่อยยังไงก็มียุบมียวบแน่นอนครับสำหรับคู่นี้ผมมองว่าแมนซิตี้จะเก็บชัยชนะไปได้ครับเพราะผมมั่นใจในเรื่องเกมที่มันไวครับและเกมรุกที่สามารถจบสกอร์ได้หลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการดวลหนึ่งต่อหนึ่งบอลแทงทะลุช่องหรือบอลริมเส้นครับผมมองว่าเกมรุกของแมนซิตี้หลากหลายกว่าครับตรงเนี้ยครับจะเป็นข้อได้เปรียบและเป็นจุดเปลี่ยนของเกมเนี่ยครับผมมองครับและเชียร์ไปที่แมนซิตี้ครับต่อแมนซิตี้ที่ราคาครึ่งลูกมั่นใจว่าแมนซิตี้จะเก็บสามคะแนนได้ครับ เราเดินทางมาถึงคู่สุดท้ายของวันนี้แล้วครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างวีแดดคาซาบลันก้าพบกับอัลไอน์คู่นี้เป็นการเจอกันในฟุตบอลสโมสรชิงแชมป์โลก ของกลุ่ม G ทั้งสองทีมต้องบอกว่าตกรอบไปเรียบร้อยแล้วครับวีแดดคาซาบลันก้านัดล่าสุดแพ้กับยูเวนตุส สี่หนึ่ง ในส่วนของอัลไอน์นัดล่าสุดแพ้ให้กับแมนซิตี้ไป หกศูนย์ ทั้งสองทีมครับอยู่อันดับสามและอันดับสี่ของกลุ่มครับสองนัดที่ผ่านมายังไม่มีสักคะแนนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดครับปี สองพันสิบห้า ครับเสมอกันไป สามสาม ราคาวันนี้เปิดมาเป็นราคาเสมอวีแดดคาซาบลันก้าราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่สองลูกครึ่งควบสามครับก็ต้องบอกว่าทั้งสองทีมครับโชคร้ายจริงๆครับที่จับมาอยู่สายเดียวกันกับแมนซิตี้และกับยูเวนตุสนะครับก็ต้องบอกว่า ทำดีที่สุดครับเท่าที่จะทำได้แล้วครับแต่ฟุตบอลมันก็ห่างชั้นกันเกินไปครับบางทีครับการมีโชคในเรื่องดวงในเรื่องการจับฉลากขึ้นมามันก็มีผลครับก็โชคร้ายครับก็ ค่อย กลับไปทำงานไปทำหน้าที่ของตัวเองแล้วค่อยกลับมาใหม่ครับค่อยมาลุยกันใหม่ครับอีกสี่ปีข้างหน้าครับถ้าผลงานในทวีปของพวกเขายังทำได้ดีต่อเนื่องยังไงก็ได้กลับมาเล่นแน่นอนก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองทีมครับ วันนี้ครับมันก็ไม่มีอะไรมากครับทั้งสองทีมตกรอบไปแล้วก็หวังอยากจะ ตกรอบให้มันแบบสมศักดิ์ศรีหน่อยครับคือก็อยากจะส่งท้ายให้กับแฟนบอลของตัวเองด้วยการเก็บสามคะแนนให้ได้ครับวีแดดสองนัดที่ผ่านมาเสียไปหกประตูยิงได้แค่หนึ่งประตูครับฝั่ง อัลไอน์ครับก็ต้องบอกว่าทีมจาก ยู เอ อี ครับโอ้โหสองนัดที่ผ่านมาเสียไปถึงสิบเอ็ดประตูและยิงคู่แข่งไม่ได้ด้วยครับคู่นี้ผมมองครับมัน ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยผมเห็นราคามาว่าไอ้คู่เนี้ยไม่ว่าจะจบใครจะชนะแพ้เสมอแต่ผมมั่นใจว่าสกอร์สูงคู่เนี้ยมันเกิดขึ้นแน่ๆครับเพราะทั้งสองทีมเกมรับเห็นไหมครับทั้งสองนัดที่ผ่านมาคือโดนคู่แข่งยิงเยอะเลยครับคือเกมรับเนี่ยคือรั่วจริงๆครับแล้ววันนี้มันก็ไม่ต้องมีอะไรให้เสียแล้วก็คือเล่นส่งท้ายก็ซัดกันแม่งเลยครับคือ บุกมามึงบุกมากูก็บุกกลับประมาณนี้ครับคือไม่ต้องมาเล่นตั้งรับใส่กันแล้วครับก็อยากส่งท้ายแบบหล่อๆอยากให้ทุกให้แฟนบอลทั้งสองทีมจดจำก็ มาถึงตั้งแต่ปี๊ดแรกครับกรรมการเป่าตั้งแต่ปี๊ดแรกก็บุกใส่กันเลยครับเพื่อเอาประตูครับแล้วผมมองนะครับบอลมันตกรอบแบบนี้ไปด้วยกันทั้งคู่ไม่มีอะไรจะเสียแล้วก็ มันก็อยากจะเหมือนลองทีมอยากจะเล่นเกมรุกอยากจะลองทำดูบ้างครับผลจบลงเท่าไหร่ยังไงมันก็ตกรอบไปแล้วตกรอบให้แบบ แฟนบอลทั้งสองทีมไม่ด่าครับไม่ว่าก็จบรอบด้วยการเก็บสามคะแนนเนี่ยครับคือยังไงก็ต้องเล่นเกมรุกใส่กันแน่นอนครับผมบอกเลยครับคู่นี้นะทำเม็ดแรกครับมันมาในเวลาที่เหมาะสมครับมาก่อนสักครึ่งชั่วโมงครับก่อนสามสิบนาทีแรกโอ้โหเม็ดสองเม็ดสามยังไงมันก็ตามมาครับคู่นี้ครับผมมั่นใจครับจบลงเท่าไหร่ไม่รู้ครับไม่รู้จริงๆครับแต่ที่รู้ๆมั่นใจจริงๆครับว่าคู่นี้ยังไงมันยิงกันเยอะแน่นอนครับคู่นี้อย่าไปคิดเยอะครับบอลมันตกรอบไปแล้วและหลังก็รั่วด้วยกันทั้งสองทีมครับโอกาสที่จะเกิดสกอร์สูงขึ้นมากจริงๆครับยังไงก็ขอตามน้ำตามกระแสไปแล้วกันครับคู่นี้ยืนพื้นครับไปที่ราคาสกอร์สูงสองลูกครึ่งควบสามครับ ก็จบลงไปเรียบร้อยครับสำหรับหกคู่วันนี้ในการวิเคราะห์ของแถวสองส่องเกมครับก็ต้องบอกว่าวันนี้หนักไปทางฟุตบอลหญิงกระชับมิตรทางฝั่งยุโรปครับเตรียมตัวกันครับที่จะเล่นฟุตบอลยูโรในเดือนหน้าครับฟุตบอลยูโรของผู้หญิงครับ ส่วนวันนี้ครับ สามดาวหนึ่งดาวมีให้ทุกคนติดตามแน่นอนครับเดี๋ยวผมจัดให้เลยครับสรุปวันนี้ครับคู่แรกครับนอร์เวย์เจอกับสวีเดนคู่นี้ต่อสวีเดนครึ่งลูกคู่ที่สองสวิตเซอร์แลนด์เจอกับเช็กคู่นี้รองเช็กปอปาคู่ที่สามเนเธอร์แลนด์เจอกับฟินแลนด์คู่นี้รองฟินแลนด์ลูกควบลูกครึ่งคู่ที่สี่เบลเยียมเจอกับกรีซคู่นี้รองกรีซที่ราคาสองลูก คู่ที่ ห้า ของวันนี้คู่บิ๊กแมตช์ประจำวันนี้ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับยูเวนตุสคู่นี้ให้ต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ราคาครึ่งลูกคู่สุดท้ายของวันนี้ครับวีแดดคาซาบลันก้าเจอกับอัลไอน์คู่นี้ไปที่ราคาสกอร์สูง สองลูกครึ่งควบสามครับหนึ่งดาววันนี้ครับเอาไปวางเป็นบอลชุดบอลสเต็ปได้เลยครับหนึ่งดาวสามตัววันนี้ตัวแรกได้แก่ต่อสวีเดนครึ่งลูกตัวที่สองรองเช็คปอปาตัวที่สามสกอร์สูงคู่วีแดดคาซาบลันก้าเจอกับอัลไอน์ครับที่สูงสองลูกครึ่งควบสามส่วนสามดาววันนี้ครับหนักได้เน้นได้บอลเต็งวันนี้ต่อแมนซิตี้ครึ่งลูกครับผมมั่นใจจริงๆครับว่าแมนซิตี้โฉมใหม่ของเป๊ป กัวร์ดิโอลาจะกด ยูเวนตุสอยู่หมัดแน่นอนครับเลยยกให้เป็นตัวสามดาววันนี้ครับก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วครับสำหรับบทวิเคราะห์และบทสรุปของแถวสองส่องเกมวันนี้ครับชอบก็จัดขัดก็สวนไม่ว่ากันครับลูกกลมๆมีลมข้างในครับไม่มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับก่อนจากกันวันนี้ครับ กำลังใจเล็กๆน้อยๆจากทุกคนครับให้กับตัวผมและทีมงานด้วยการกด Like กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราครับวันนี้ค่ำคืนนี้ขอให้เป็นวันที่ดีค่ำคืนที่ดีของทุกคนแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้กับแถวสองส่องเกมสวัสดีครับ